เตรียมพร้อมซ้อม RT ค่ะ คลิปนี้มาฝึกอ่านคำชุดที่ 5 กันนะคะ คำที่ 1 อ่อนน้อม อ อนอ ออน ไม้เอกอ่อน นอ มอ นอม ไม้โทน้อม อ่อนน้อม คำที่สอง ซ่อมแซม ซอ อมอ ซอม ไม้เอกซ่อม ซอ แอ มอ แซม ซ่อมแซม คำที่สาม ช้อนส้อม ชอ อนอ ชอน ไม้โทช้อน สอ อมอ สอม ไม้โทซ่อม ช้อนส้อม คำที่สี่ แมงป่อง มอ แอ งอ แมง ปอ องอ ปอง ไม้เอกป่อง แมงป่อง คำที่ห้า แสงแดด สอ แอ งอ แสง ดอ แอ ดอ แดด แสงแดด คำที่หก อ่อนโยน อ อนอ ออน ไม้เอกอ่อน ยอ โอนอ โยน อ่อนโยน คำที่เจ็ด กุ้งแห้ง กอ อุ งอ กุง ไม้โทกุ้ง หอ แอ งอ แหง ไม้โทแห้ง กุ้งแห้ง คำที่แปด แกงจืด กอ แอ งอ แกง จอ อือ ดอ จืด แกงจืด คำที่เก้า ชะลอม ชออะชะ ลออมอลอม ชะลอม คำที่ 10 เซ็นชื่อ ซอเอะนอเซ็น ชออือชือไม้เอกชื่อ เซ็นชื่อ คำที่ 11 แมงดา มอแองอแมง ดออาดา แมงดา คำที่ 12 สับปะรด สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรด สับปะรด คำที่ 13 กระสอบ กอรออะกระ สออบอสอบ กระสอบ คำที่ 14 เกี่ยวข้าว กอเอียวอเกียวไม้เอกเกี่ยว ขออาวอขาวไม้โทข้าว เกี่ยวข้าว คำที่ 15 นกเอี้ยง นออุกอนก อเอียงอเอียงไม้โทเอี้ยง นกเอี้ยง คำที่ 16 น้ำท่วม นออำนำไม้โทน้ำ ทออัวมอทวมไม้เอกท่วม น้ำท่วม คำที่ 17 ถ้วยชาม ถออัวยอถวยไม้โทถ้วย ชออามอชาม ถ้วยชาม คำที่ 18 บ้านเมือง บออานอบานไม้โทบ้าน มอเอืองอเมือง บ้านเมือง คำที่ 19 ส้วมซึม สออัวมอสวมไม้โทส้วม ซออึมอซึม ส้วมซึม คำที่ 20 ชาวสวน ชออาวอชาว สออัวนอสวน ชาวสวน